ขออนุญาตนิดหนึ่งนะคะวันนี้โรงเรียนบ้านสันยูงนะคะก็ได้ร่วมกิจกรรมตรงนี้เป็นครั้งแรกการเก็บรวบรวมข้อมูลเริ่มต้นตั้งแต่อันนี้อุปัญหาอุปสรรคไม่พูดกันนะคะเอาตอนที่ว่า พานักเรียนออกสู่ชุมชนไปเก็บข้อมูลนะคะก็ประมาณ 3-4 ครั้งก็ไปสัมภาษณ์ในหัวข้อกลุ่มย่อยของประเพณีการลากพระลากของวัดเสมานะคะซึ่งมีสี่โครงเรื่องย่อยนะคะก็คือประวัติความเป็นมาใช่ไหมลูกประวัติความเป็นมาประเพณีการลากพระแล้วก็เรื่องของการทำเรือพระแล้วก็เรื่องของการสมโภชใช่ไหมลูกแล้วเรื่องสุดท้ายก็คือความเชื่อใช่ไหมความเชื่อพิธีกรรมทางศาสนาเป็นสี่เรื่องย่อยนะคะทีนี้การออกนั้นก็ออกประมาณ3 หรือ 4 ครั้งใช่ไหมลูกนะคะเป็นกลุ่มย่อยของนักเรียนชั้นม.3 ม.2 แต่ส่วนใหญ่ก็มีน้องป.6 ไปแจมด้วยนะคะไปแจมหาความรู้นะคะเพื่อเน้นวิธีการทางประวัติศาสตร์ให้แกได้รู้อย่างเรื่องแรกคือประเด็นของการศึกษาหัวข้อที่บอกเด็กนะคะก็ไปรวบรวมข้อมูลสัมภาษณ์ผู้เฒ่าผู้แก่นะคะมีภาพนะคะแต่คุณครูเองยังไม่ค่อยชำนาญในเรื่องเทคโนโลยีต้องให้อาจารย์สองท่านเนี่ยอาจารย์สองท่านบอกปัญหาอุปสรรคมันมีเพราะว่าท่านทำสำนึกพลเมืองด้วยเพิ่งไป present มาที่ทวินโลตัสนะคะก็เลยยังไม่ได้ต่อตรงนี้กันรับช่วงต่อเรื่องประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนักเรียนก็ไปศึกษานะคะไปสัมภาษณ์ผู้เฒ่าผู้แก่ข้างวัดที่รู้นะคะแกก็เล่าว่าแกรู้อะไรบ้างนะคะว่าความเป็นมาของพระลากเนี่ยอย่างไรนะคะแล้วก็ไปดูถึงการสมโภช การเตรียมงานนะคะไปดูพวกเขานั่นแหละทั้งทีมนะคะก็ไปดูการเตรียมงานต่างๆนะคะแล้วก็จนถึงวันงานนะคะแล้วก็วันที่มีการลากพระ การลากพระลากตั้งแต่ที่ว่าชาวบ้านลง ชาวบ้านผู้เฒ่าผู้แก่ลากบนพื้นดิน แล้วพอลงพื้นน้ำนี่เป็นวัยรุ่นนะคะในอำเภอลานสกาพูดได้เต็มปากเลยว่า พระลากวัดเสมาใช้เอาเด็กวัยรุ่นไปมีส่วนร่วมมากที่สุด นะคะเพราะความเชื่อความศรัทธาและที่ลงน้ำมันสนุกด้วยเด็กสนุกด้วยลากในน้ำในคลองลงเช้าจนถึง ช่วง ตอนเย็น 5 โมงเย็นถึงลากพระขึ้นจากน้ำจากคลองนะคะความเชื่อความศรัทธาจำนวนคนที่ไปตรงนี้นะคะว่าพูดง่ายๆในปีหนึ่งเปิดกล่องสำหรับความศรัทธานะคะ คุณครูบังใช่ไหมคะครูหยกกันนิดหนึ่ง นะคะก็ได้เงินเป็นแสนนะคะแล้วก็ปีหนึ่งเปิดครั้งเนี่ย600,000 700,000นะคะอย่างดังโดยวันวิสาขบูชา แล้วก็มา ตอนออกพรรษาลาพระนี้800,000 กว่าบาทนั่นคือความเชื่อในความศรัทธาเชื่อยังไงเชื่อในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์นะคะเป็นเรื่องเหลือเชื่อเช่นเรื่องของการศึกษาไปขออะไรได้อะไรหายไปบนบานศาลกล่าวได้ในภาคใต้ตอนที่งานออกพรรษาประเพณีลากพระเนี่ยนะคะ มาหมดไม่ว่าทางกรุงเทพ ทางใต้แหล่งท่องเที่ยวกระบี่ภูเก็ตพังงามาร่วมนะคะก็เรียกอยากให้เห็นว่า ทำไมเด็กแล้วก็ครูถึงได้เลือกเอาตรงนี้ ที่ต้องการเน้นที่สุดก็คือเด็กได้ศึกษาวิธีทางตามประวัติศาสตร์ สองรักในชุมชนได้อนุรักษ์นะคะก็มีภาพมันจะมีอยู่สองช่วงที่คุณครูถ่ายเอาไว้นะคะแล้วก็อีกด้านหนึ่งจะตอนที่เขาออกจากโรงเรียนแล้วเริ่มไปสัมภาษณ์ตรงนั้นมันอันนี้ตอนอีกคนละตอนนะคะพอให้ได้ดูนะคะ ก่อนที่จะรวบรวมมาอันนี้มีด้านหลังด้วยในแม่ครัวที่เลี้ยงรับแขกนะคะช่วยกันมีทุกรูปแบบนะคะ อันนี้เผื่อว่าใครยังไม่เคยไปที่ลันสกา นะคะเป็นวัดในตำบลท่าดีนะคะวัดพัทธเสมาแต่รู้จักในนามของวัดเสมาโดยเดิมเรียกกันว่าเสมานะคะทางเข้าไปง่ายนะคะไปถึงทางโค้งท่าใหญ่ตรงนั้นเข้าลานสกาผ่านโรงเรียนทางเข้าบ้านสันยูแฝงท่าดีนะคะก็พุ่งตรงเข้าไปในวัดเสมาเลยนะคะครูประชาสัมพันธ์ไว้ก่อน เผื่อว่าใครจะได้เป็นอันนี้เขาจะให้ใส่นะคะก็เรียกภาษาบ้านเราว่ากรูดทำบุญนะคะ อันนี้ก็ชมภาพดูนะคะก็หลายท่านอาจจะไม่รู้จักอำเภอลานสกาซึ่งเป็นแหล่งสถานที่ที่มีอากาศดีที่สุดในประเทศไทยนะคะได้โอกาสนี้แต่ที่ครูภูมิใจก็คือ ได้กระตุ้นให้นักเรียนรู้วิธีการศึกษาอีกรูปแบบหนึ่งนะคะแล้วพวกเขานี่ก็อยู่ม.3 ที่ให้มาเนี่ยเพื่อให้ได้มาสัมผัสตรงนี้ จบไปเขาจะได้รู้จักวิธีการศึกษาอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ นั่นคือเป้าหมายสุดของคุณครู นี้เด็กๆวัยรุ่นหมดแล้วนะคะพอลงในน้ำนี่เป็นวัยรุ่นทั้งนั้น ไม่ว่าจะอยู่จากส่วนไหนของอำเภอลานสกานะคะเขาก็นัดกันมาละปีหนึ่งหนหนึ่งได้มาเล่นมาสนุกสนานนะคะ ได้มีส่วนร่วมอยู่ในน้ำกันทั้งวันเลยค่ะลากกันออกมาตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงแล้วก็นู่น5 โมงเย็นถึงขึ้นนะคะมีทั้งผู้ปกครอง จนน้ำนั่งอยู่ริมน้ำค่ะ เล่นเฝ้าคอยดูลูกนะคะ ส่วนข้างในก็มีกิจกรรมมากมาย อันนี้ก็ค่ะใช่อันนี้ต้องเรื่องเรือพระทั้งหมดเลยนะคะ ตั้งแต่เรือพระตอนเก็บอยู่ยังไม่ประกอบนะคะตอนรูปนั้นค่ะใช่ อันนั้นคือเชือกนะคะเชือกแต่โบราณที่เขายังใช้กันอยู่นะคะไม่มีล้อนะคะเรือพระนี่ใช้เชือกนี้ทั้งหมดเลยแล้วถามว่าทำมาเมื่อไหร่ ก็บอกผู้เฒ่าที่เขาไปสัมภาษณ์เนี่ย ท่านบอกว่าท่านถามพ่อท่านอายุ80 ปีใช่ไหมคะตอนท่านเล็กๆนะคะตอนท่านเล็กๆแล้วก็บอกไม่ได้ว่าใครเป็นผู้ทำเรือพระด้วยมันมาพร้อมกับ พระลากนะคะพร้อมๆกัน นะคะ ไอ้ตรงจุดนี้นะคะนี่คือตอนเก็บอยู่ยังไม่ประกอบนะคะ ไม่มีการใช้ตะปูค่ะใช้สลักหมดเลยในการประกอบเป็นเรือพระนะคะ ไม้เป็นต้นๆนานมาก ก็บอกว่าเรื่อง ก่อนสมัยต้นอยุธยานะคะประมาณ400 กว่าปีตรงโน้นเขาเรียกพวกพม่าว่าวุ่น วุ่นเข้ามาเขาจะหล่อพระ พอวุ่นเข้ามาพวกวุ่นเข้ามาเขาก็เลยหนีขึ้นภูเขา ประมาณ7 วันใช่ไหมลูก เดี๋ยวเผื่อครูลืม7 วันใช่ไหมลูกประมาณ7 วันนะคะแล้วก็ อันนี้ตอนที่โดนขโมยนะคะแล้วก็ พอลงมามีองค์พระราชตั้งอยู่แล้วนะคะแล้วก็เลยมีการจัดกิจกรรมสมโภช อันนี้ข้อมูลตอนที่ว่าโดนขโมยค่ะแล้วก็ ชาวบ้านเขาก็ร้องไห้กันมีการบนบานศาลกล่าวกันมากมายนะคะ จนพบนะคะและได้พบพระองค์อื่นๆที่หายไปด้วยมาพร้อมกับพระลากวัดเสมานะคะ อันนี้เด็กๆที่ไปเก็บข้อมูลกัน ตอนถ่ายรูปบ้านตาไวมีไหมลูกในนี้ เราอยู่กล้องอีกกล้องหนึ่ง ที่ถ่ายกับตาไวมีอีกภาพหนึ่งตาไวนี้เป็นคนที่ว่าด้วยจิตศรัทธาทำเรือพระมาตลอดและพอซึ่ง ก่อนนั้นก็พ่อของตะไวและต่อไปลูกตะไวในตระกูลนี้ครอบครัวนี้จะรับผิดชอบเองเลยโดยไม่มีใครบังคับนะคะแล้วก็ออกปากเด็กวัยรุ่นชาวบ้านเนี่ยมาช่วยกันทำเรือพระนะคะ โดยที่เขาจ่ายตังเองเลี้ยงอาหารเองไอ้ตรงนี้นะคะ คุณครูคิดว่าพอจะได้ข้อมูล พอคร่าวๆตรงนี้นะคะขอบคุณค่ะ